การที่เรารู้ว่าเราควรจะรู้สึกกายรู้สึกใจบ่อยๆจนกระทั่งมารู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของกายของใจบ่อยๆอันนี้เรียกว่าเรามีสัมปชัญญะ นะสัมปชัญญะไม่ใช่รู้สึกตัวภาษาไทยไปแปลสัมปชัญญะว่ารู้สึกตัว สัมปชัญญะเป็นชื่อของปัญญาชนิดหนึ่ง นะเป็นปัญญาที่รู้จักคัดสรรนะ เริ่มตั้งแต่รู้ว่าอะไรมีสาระ อะไรไม่มีสาระ เรื่องไม่มีสาระในโลกนี้เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องที่มีสาระมีไม่มากนะ อย่างวิชาการต่างๆก็มีสาระของเขานะ ส่วนวิชาดาราศาสตร์อะไรมีสาระไม่มีไม่ใช่เรื่องฟุ้งซ่านเหลวไหลนะ ในบรรดาสิ่งที่มีสาระนั้นถ้ามีสัมปชัญญะต่อไปก็จะรู้ว่าอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์ ถ้าเราจะอยู่กับโลกอย่างเราไปเรียนกฎหมายจะไปทำงานหากินทางกฎหมายกฎหมายมีประโยชน์ที่เราจะอยู่กับโลก ไปเรียนวิชาแพทย์วิชาวิศวะ สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์นะที่เราจะอยู่กับโลก แต่สิ่งที่มีประโยชน์อันยิ่งประโยชน์ที่จะพาให้เราพ้นทุกข์จริงๆนะคือสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คือการที่เราคอยมีสติไว้นะ แล้วจิตใจก็อยู่ในอารมณ์เดียวเช่นเราเห็นกายมันทำงานไปเรื่อยเห็นใจมันทำงานไปเรื่อยจิตไม่ลืมกายไม่ลืมใจของตัวเอง นี่เรียกว่าเรามีสมาธิอยู่แล้วมีสมถะอยู่แล้วจิตตั้งมั่นขึ้นมา สมถะชนิดที่จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนรู้คนดู เห็นร่างกายหายใจจิตเป็นคนดูนี่เรื่องมีสมาธิอยู่แล้วสมาธิตัวนี้สำคัญ นะ จะมีสมาธิที่ เวลาที่เรามีสมาธิชนิดจิตตั้งมั่น เป็นคนรู้คนดูนะเห็นกายเห็นใจทำงานเนี่ยนี่เป็นสมาธิในระดับการเจริญปัญญา แต่ในทางปฏิบัติจริงนั้น จิตจะพลิกไปพลิกมาระหว่างเจริญปัญญากับสมถะ งั้นบางทีมีสติเป็นคนดูอยู่บางที จิตก็ไหลเข้าไปรวมกับอารมณ์ พวกเราเป็นไหมบางทีจิตก็แยกออกมาเป็นคนดู บางทีจิตก็รวมเข้าไปเป็นก้อนเดียวกับอารมณ์ พอจิตแนบเข้าไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวได้สมถะ นะได้สมถะอยู่แล้ว งั้นเวลาปฏิบัติไม่ต้องตกใจจิตไหลเข้าไปรวมอีกแล้วก็ไม่ต้องตกใจ จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดูก็ไม่ต้องตกใจเป็นสมาธิทั้งคู่นะแต่สมาธิคนละแบบ อย่างเราหายใจอยู่จิตไหลไปรวมเข้ากับลมหายใจ อันนี้เป็นสมาธิชนิดพักผ่อนเป็นสมถกรรมฐาน ถ้าเราหายใจอยู่จิตถอนตัวออกมาเป็นคนดูเห็นร่างกายหายใจจิตที่ตั้งมั่นถอนตัวอยู่นะมีสมาธิชนิดที่ใช้เจริญปัญญา พอจิตถอนตัวออกมาได้ก็จะเห็นร่างกายหายใจร่างกายไม่ใช่ตัวเราก็เกิดตัวปัญญาขึ้นมา สมาธิก็เลยมีสองอัน ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่เราคิดหรอก โดยธรรมชาติเนี่ยพวกเราทำสมาธิชนิดที่เป็นความสงบ อยู่เนืองๆส่วนสมาธิที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นแทบไม่มีเลยถ้าไม่ได้เรียนธรรมะของพระเจ้านะหายากที่สุดเลยที่จะเกิดขึ้น พวกเราได้ยินคำว่าจิตผู้รู้ครั้งแรกเมื่อไหร่ใครได้ยินปีนี้มีไหม ยกมือสิ ไม่มีเลยเหรอใครได้ยินมา5 ปีแล้วมีไหม โอ้พวกนี้เรียนมานานใครได้ยินมา20 ปีแล้วมีไหมคำว่าจิตผู้รู้ มีอยู่ 2-3 คนพวกชราภาพนะ ถ้าเรามีจิตที่เป็นผู้รู้ขึ้นมานะเราถึงจะเจริญปัญญาได้ งั้นจิตก็เป็นแต่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่เจริญปัญญา เนี่ยถ้าเรารู้นะเรามี ปัญญาสัมปชัญญะเนี่ย ทีแรกรู้ว่าอะไรมีสาระอะไรไม่มีสาระในสิ่งที่มีสาระอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์สิ่งที่มีประโยชน์คือสมถะและวิปัสสนา สมถะมีสองอันอันหนึ่งเอาไว้พักผ่อนอันหนึ่งเอาไว้เป็นฐานเป็นกำลังของการทำวิปัสสนา ส่วนวิปัสสนานั้นมีหลักง่ายๆได้ยินชื่ออย่าไปตกใจ วิปัสสนานั้นมีหลักง่ายนิดเดียวให้มีสตินี่แหละ มีสติรู้กายรู้ใจตามที่กายที่ใจมันเป็นมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง เราจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นรู้ด้วยจิตที่เป็นกลางคือจิตที่มีสมาธิชนิดตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้ามีสติรู้กายรู้ใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เรียกว่าทำวิปัสสนาอยู่สิ่งที่ได้มาก็คือตัวปัญญาในระดับที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ปัญญามีหลายระดับนะปัญญาอย่างโลกโลกก็มีปัญญาพวกเราทุกคนก็มีปัญญาเท่านั้นแหละ ไม่งั้นไม่โตมาป่านนี้หรอก ทำมาหากินเป็นเรียนหนังสือได้ก็เรียกมีปัญญาแต่ไม่ใช่วิปัสสนาปัญญา ปัญญานั้นเอาไว้อาศัยอยู่กับโลกวิปัสสนาปัญญานั้นเอาไว้ฝึกจนกระทั่งพ้นจากโลก วิปัสสนาปัญญาเกิดจากการที่เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตเป็นคนดู ต้องฝึกนะจิตถึงจะตั้งมั่นเป็นกลางวิธีฝึกก็ง่ายๆพุทโธไปหายใจไปเหมือนที่ทำสมถะแหละ แต่เวลาทำสมถะเราพุทโธไปหายใจไปอะไรเนี่ยจิตไหลไปรวมกับลมหายใจนะจิตไหลไปอยู่กับพุทโธได้สมถะ ให้จิตตั้งมั่นนะเราหายใจไปพุทโธไปแล้วรู้ทันจิต พุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทันหายใจไปจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทัน ถ้าเรารู้ทันจิตนะเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมา นั่นมันผิดกันนิดเดียว ถ้าทำสมาธิชนิดจะทำสมถะนะ ให้จิตไปรู้อารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่องจิตรู้อารมณ์ ถ้าจะทำสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นนะ ก็ทำสมถะเหมือนสมถะแต่ว่ารู้จิตไม่ได้รู้อารมณ์ เอาจิตเป็นตัวหลัก พุทโธแล้วรู้ทันจิตหายใจแล้วรู้ทันจิตจิตหนีไปแล้วรู้ทันจิตหนีไปคิดนั่นแหละส่วนใหญ่ ถ้าไม่หนีไปคิดก็หนีไปเพ่งเช่นเพ่งท้องเพ่งลมหายใจเพ่งมือเพ่งเท้าอะไรเดินจงกรมจิตไปเพ่งเท้า ถ้ารู้ทันว่าจิตเคลื่อนไปจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา นี่เราฝึกให้ได้นะจนกระทั่งเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง สตินั้นเกิดจากการที่เราคอยรู้สึกกายรู้สึกใจบ่อยๆนะจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเกิดจากตอนที่เรารู้ทันจิตมันไหลไปคิด นะจิตมันเคลื่อนไปเพ่งจิตมันเคลื่อนไปคิด ตรงที่รู้ทันจิตที่เคลื่อนนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา เราซ้อมของเราไปเรื่อยๆนะ ในวันหนึ่งจิตมันจะตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นหลุดออกจากโลกของความคิดแล้วสติระลึกรู้กายเมื่อไหร่นะ ปัญญาจะเกิดทันทีเลยจะเห็นว่ากายไม่ใช่ตัวเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่สติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายบ้างทางใจบ้าง ก็จะเห็นทันทีว่าเวทนาไม่ใช่ตัวเรา เห็นทันทีเลยนะ ถ้าจิตตั้งมั่นอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่นะกุศลอกุศลใดๆเกิดที่จิตสติไประลึกรู้เข้านะ ไม่ได้จงใจระลึกแต่ระลึกได้เองเพราะจิตสติมันอัตโนมัติมันเคยฝึกระลึกอยู่บ่อยๆ อะไรแปลกปลอมเข้าในจิตใจรู้หมดเลยอะไรแปลกปลอมในร่างกายรู้หมดเลยสติระลึกได้เอง พอจิตเราเป็นกลางเราจิตตั้งมั่นเป็นกลางอยู่นะสติไประลึกรู้กุศลอกุศลที่กำลังมีอยู่ในจิต จะเห็นทันทีว่ากุศลอกุศลทั้งหลายนั้นไม่ใช่ตัวเรา เห็นเลยความโกรธไม่ใช่ตัวเราความโลภไม่ใช่ตัวเราความหลงไม่ใช่ตัวเรา ศรัทธาก็ไม่ใช่ตัวเราวิริยะก็ไม่ใช่ตัวเรานะสติสมาธิปัญญาไม่ใช่ตัวเราสักตัวเดียวไม่มีตัวไหนเป็นตัวเราเลย นี่เรียกว่าเราเจริญปัญญาเราล้างความเห็นผิดล้างความโง่เขลาปัญญาทำหน้าที่ล้างความโง่เขลา ปัญญาในขั้นนี้วิปัสสนาปัญญาเนี่ย วิปัสสนาปัญญาเบื้องต้นเนี่ยจะล้างความโง่เขลาว่ามีตัวจริงมีตัวตน วิปัสสนาปัญญาเบื้องปลายนะจะล้างความโง่เขลา ที่ไม่เห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวทุกข์ ถ้าเราล้างความเห็นผิดได้ว่ากายนี้ใจนี้ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานะให้เป็นพระโสดาบัน ถ้าล้างความเห็นผิดได้นะรู้ความจริงว่ากายนี้เป็นตัวทุกข์กายไม่ใช่ของดีของวิเศษจิตไม่ใช่ของดีของวิเศษนี่ล้างความโง่ว่ากายว่าใจเป็นของดีของวิเศษนะ ถ้าล้างความโง่ตัวนี้ได้เป็นพระอรหันต์ เราจะหมดความยึดถือในกายในใจได้ เนี่ยคือสิ่งซึ่งเป็นสาระแก่นสารนะงั้นสิ่งที่มีสาระในโลกเนี่ย อันไหนมีสาระอันไหนไม่มีสาระเราต้องรู้จักแยก อันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์ต้องรู้จักแยกอย่างทางโลกเราอยู่ในโลกเนี่ย นะวิชาความรู้ที่เราจะดำรงชีวิตในโลกเนี่ยจำเป็นมีประโยชน์ ในทางธรรมนั้นสมถะและวิปัสสนามีประโยชน์ อะไรสมควรแก่เรานี่เป็นสัมปชัญญะอีกตัวสัมปชัญญะมี4ตัวนะอันแรกรู้ว่าอะไรมีสาระอะไรไม่มีสาระที่สองรู้ว่าในบรรดาสิ่งที่มีสาระนั้นอะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์ อย่างสิ่งที่มีประโยชน์ในทางปฏิบัติก็คือสมถะวิปัสสนา ในบรรดาสิ่งที่มีประโยชน์นั้นบางสิ่งเท่านั้นที่สมควรแก่เรา ไม่ใช่ทุกสิ่งที่มีประโยชน์นั้นสมควรแก่เรา อย่างสมถะในตำราพูดไว้ตั้ง40วิธี สิ่งที่มีประโยชน์กับเราอาจจะเป็นแค่พุทโธเฉยๆหรือหายใจเฉยๆไม่ต้องทำ40อย่าง การเจริญวิปัสสนานะมีตั้ง4ฐานกายเวทนาจิตธรรม สิ่งที่มีประโยชน์กับเราอาจจะเป็นกายอันเดียว หรือดูจิตอย่างเดียว แค่นี้เอง เมื่อเรารู้นะว่าอะไรมีสาระไม่มีสาระในบรรดาสิ่งที่มีสาระอะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ในบรรดาสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยอะไรสมควรแก่เราอะไรไม่สมควรแก่เราพอรู้ว่าอะไรสมควรแก่เราเรารู้ว่าเราควรปฏิบัติสมถะด้วยวิธีนี้ปฏิบัติวิปัสสนาด้วยวิธีนี้ก็ถึงสัมปชัญญะข้อสุดท้าย ไม่หลงลืมการปฏิบัติของเรา นะ ไม่หลงลืมถ้าเวลาจะทำสมถะเราก็มาทำกรรมฐานที่เหมาะกับเรา จะทำวิปัสสนาเราก็มาทำกรรมฐานที่เหมาะกับเรา นี่เรียกว่ามีสัมปชัญญะอยู่ อาศัยสติ อาศัยสัมปชัญญะก่อนนะบีมลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรและมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นแหละเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่นะ อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละนะวันหนึ่งเราก็จะแจ้ง เกิดปัญญาเห็นความจริง ปัญญาเบื้องต้นก็เห็นว่าตัวเราไม่มีเป็นพระโสดาบัน ปัญญาเบื้องปลายนะเห็นเลย สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นตัวเราคือขันธ์ห้านี้กายนี้ใจนี้รูปนามนี้จริงๆเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษ ถ้าเห็นแจ่มแจ้งนะว่ามันเป็นทุกข์ มันทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นนะทุกข์เพราะว่าไม่อยู่ในอำนาจ ถ้าเห็นได้อย่างนี้จิตจะสลัดคืนกายสลัดคืนใจให้โลกมันแปลกนะมันสลัดได้นะ อย่างพวกเราจิตสลัดอารมณ์ได้นึกออกไหม พวกเราที่ฝึกมาช่วงหนึ่งเนี่ยจิตสลัดอารมณ์ได้จิตกับอารมณ์แยกออกจากกันได้นึกออกไหม ถ้าฝึกไปเรื่อยนะจนมีปัญญาแจ้งนะ จิตกับกายจะทิ้งกันนะจิตจะไม่ยึดกายอีกแล้ว ตรงที่จิตไม่ยึดกายเนี่ยเป็นภูมิธรรมของพระอนาคาแล้วจิตจะไม่ยึดกายไม่ยึดใน ตาหูจมูกลิ้นกายไม่ยึดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มากระทบกาย เมื่อไม่ยึดถือนะกามและปฏิฆะจะไม่มีช่องให้เกิด มันเกิดได้เพราะเรายึดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง เห็นรูปสวยก็พอใจเห็นรูปไม่สวยก็ไม่พอใจกามปฏิฆะ ถ้าไม่ยึดในรูปไม่ยึดในตา ก็ไม่หวั่นไหวไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่มีกามไม่มีปฏิฆะขึ้นมา ถ้าวันใดเห็นนะว่าจิต ไม่ใช่ของดีของวิเศษนะสลัดคืนจิตให้โลกตรงนี้อัศจรรย์ที่สุดเลย วัฏสงสารคว่ำลงตรงที่เราขณะที่เราสลัดคืนจิตให้โลกนี่หนึ่งวัฏฏะคว่ำลงตรงนี้วัฏฏะมันหมุนอยู่ในจิตนี่ หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะ เราสลัดคืนจิตให้โลกนะวัฏฏะก็คว่ำลงตรงนั้นเลย บางท่านมี sound effect นะมีฟ้าผ่ามีแผ่นดินไหว เทพเทวาแซ่ซ้องสาธุการอนุโมทนาสามโลกธาตุสะเทือนอะไรเนี้ยโอ้ยยังกับนิยายเหมือนหนังแขก หนังแขกหนังจีนอะไรเงี้ย บางท่านท่านก็ขาดไปเฉยๆนะท่านไม่สนใจ sound effect อย่างนี้ก็มี ของเราตอนนี้เราเห็นแค่ จิตมันทิ้งอารมณ์แยกออกมาเป็นคราวๆใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปเกาะ นี่ขนาดอารมณ์นะยังปล่อยบ้างจับบ้างเลย ก็ภาวนาไปเรื่อยจะเห็นความจริงกายนี้มีแต่ทุกข์แต่โทษ อนิจจังทุกขังอนัตตา จิตจะทิ้งกาย แยกออกจากกันแล้วไม่เข้ามาหากันอีกแล้ว ต่อไปเห็นตัวจิตนั้นมีแต่ทุกข์แต่โทษนะสลัดคืนจิตให้โลกมันอัศจรรย์เราสลัดคืนกายเรายังเหลือจิตใช่ไหมแล้วสลัดคืนจิตแล้วเหลืออะไร เหลือธรรม เหลือธรรม หลวงปู่เทศเคยเขียนหนังสือสิ้นโลกเหลือธรรม ให้มีศีลสมาธิปัญญานี่แหละจนมันปัญญามันแจ้งนะ ปล่อยวางโลกอะไรเป็นโลกกายกับใจของเรานี่คือโลก พระเจ้าสอนนะโลกคืออะไรบางทีก็สอนโลกคือหมู่สัตว์อันนี้สอนแบบ มีสมมุติบัญญัติ บางทีอะไรคือโลกก็กายยาวานาคืบกว้างศอกมีสัญญาและใจของรูปนามนี่ จริงรูปธรรมนามธรรมก็เป็นโลกเป็นโลกในขั้นปรมัตถ์ หมู่สัตว์เนี่ยเป็นโลกในขั้นสมมุติบัญญัติ ใจที่พ้นโลก สลัดคืนกายคืนใจไป เรียกว่าพ้นโลก สิ่งคำว่าพ้นโลกคือคำว่าโลกุตระ เหนือโลก หลวงปู่เทศสอนชัดนะสิ้นโลกเหลือธรรม หลวงปู่ดูลสอนถึงคำว่าจิตหนึ่ง จิตที่ทรงธรรมนั่นเอง จิตที่ทรงธรรมอยู่ ฝึกนะ มีโอกาสแล้วก็ฝึกไป อย่าเสียชาติเกิด อ่ะเพียรไปทานข้าว